สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเซลโยคนเดิมนะครับจากศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับร้านที่ขายแต่รถสวยราคาถูกรับประกันคุณภาพนะครับอ่ะวันนี้ผมพามาดู Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Double Cab สองจุดสอง High Rider นะครับปี สองพันสิบสาม ครับคันนี้แต่งมาสวยมากๆนะครับโอ้แต่งมารอบคันสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเอาแบบนี้ไปขับเล่นๆฟรีๆโชว์สาวๆใช้งานกันสบายๆเลยครับนะคันนี้มาสภาพเดิมหมดครับมาสภาพเดิมหมดครับผม นะฮะไม่มีการ ทำสีไม่มีการเก็บรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับขัดก็ขัดแล้วก็เคลือบเงานะครับก็ส่งได้เลยนะครับคันนี้นะสวยครับสวยมากๆเลยนะครับผมพามาเดินดูรอบคันนะครับซุ้มล้อนะครับทั้งสี่ล้อนะครับยางนะครับแม็กนะฮะสวยมากๆนะครับยางแม็กสวยมากๆนะครับอ่าไอโครเมียมจับประตูนะครับก็ มาแล้วนะครับบันไดข้างนะครับสวยจริงๆนะฮะคันนี้สวยมากๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปพาไปดูภายในกันหน่อยครับ นะข้างในก็ตามสไตล์ครับเป็นเบาะผ้าครับ นะตามสไตล์ตามรุ่นของเขาก็เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เป็นเบาะผ้า นะก็ภายในสะอาดครับคันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างนะฮะยังสะอาดเลยนะครับผม นี่ ถ้าล้างเสร็จจะสะอาดแค่ไหนนะครับ อ่ะคันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคอนโซลนะครับต่างๆสวยมากๆนะครับ นะ โซลต่างๆสวยมากๆนะครับเป็นระบบเกียร์แบบหกสปีดนะครับคันนี้นะฮะ อ่าเดิมๆนะครับสวยนะครับคันนี้ อืม โอเค นะฮะสวยครับคันนี้สวยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง กุญแจอยู่ข้างนอกนะครับกุญแจอยู่ข้างนอก โอเค นะฮะอ่ะ อ่ะ นะครับรถก็ใช้งานปกติครับสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ นะเรือนไมล์ก็แบบทรงสปอร์ตนะครับเรือนไมล์ก็แบบทรงสปอร์ตนะครับแอร์ก็จะเป็นระบบมือหมุนนะฮะวิทยุก็ตามสไตล์ของ Mazda เลยนะครับแบบนี้นะครับตามสไตล์ของเขาเลยนะครับ ก็จะมีช่องนะฮะ เสียบต่างๆนะครับมีไฟสิบสองโวลต์นะครับ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคมีอะไรซ่อนอยู่ตรงไหนอีกนะครับเก๊ะนะฮะเก็บของตรงนี้นะครับแอร์แบ็กนะฮะ นะครับโอเค อ่ะส่วนปุ่มด้านข้างนะครับก็จะเป็นพวกสวิตช์อ่า นะครับเก็บกระจกพับกระจกนะครับ เก็บกระจกพับกระจกนะครับตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนกระจกสูงต่ำได้นะครับ นะ ตรงนี้สวยเลยทีเดียวนะครับใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะฮะ เพดงเพดานต่างๆนะครับ สวยงามครับ สวยงามมากๆนะครับ กว้างด้วยนะครับข้างหลังก็กว้างนะครับ นี่เบาะนี้เดี๋ยวเราซักเก็บทำความสะอาดให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่รถเข้ามาใหม่นะครับ สดมากๆเลยนะครับ ผมโอเค เราไปดูหน้าเครื่องกันครับ ไปฟังเสียงเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยระบบต่างๆนะครับ ใช้งานได้ดีครับผมโอเค อ่ะมาดูห้องเครื่องกันครับ รถสีขาวแบบนี้นะครับ ล้างขัดสีนะ สวยกว่านี้อีกเยอะเลยครับผม อันนี้รถเราเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เองนะครับ มาฮะ เดี๋ยวพามาสำรวจนะครับ พวกน้องพวกน็อตต่างๆนะครับ อันนี้นะน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มี นะจุดบอกนะครับ ไม่มีจุดหันนะครับ เสียงเครื่องนะครับทุกอย่างครับ เดิมสวยครับ เครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสอง นะ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นแบบระบบ อ่า ดัมเบรกนะครับ เป็นดัมเบรกนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์ครับ สวยครับผม ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม โอเคครับ หากท่านใดนะครับสนใจนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะครับผม ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่าเครดิตดีฟรีดาวครับ ใครมีดาวอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ว่ากันมานะครับ ตรงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี สาม เดือนนะครับ หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนก็มีให้นะครับ เครดิตดีรับดอกเบี้ยนะครับ ต่ำสุดถึง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ